ตอนนี้เวลา6โมงน่าจะ6:30นะครับตอนนี้เราอยู่ที่แหลมตาชีจังหวัดปัตตานี และนี่คือสุดแหลมตาชี ของจังหวัดปัตตานีครับ อรุณสวัสดิ์ครับ Good morning เช้าแล้ว ผ่านไปได้โดยดีเมื่อคืน นอนสบายไม่เย็นมากฝนก็ไม่ตก แต่เย็นตอนหัวรุ่งเย็นจัดอะ ดีมีถุงนอนมา ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว ไม่รู้คนมาหาอะไร เห็นมาเดินหาเต็มหมดเลย น่าจะเป็นอาหารทะเลของทะเลนั่นแหละ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ ไม่แน่แวะชมเรือกอและ ไปดูของจริงว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเก็บของก่อนนะ น้ำจะงบมาแล้วว่าไม่พูดถึงเหรอ แล้วว่าแรงว่านั่น น้ำลงนะครับ น้ำที่ขึ้นมาแล้วก็ลง ไป ตอนนี้เวลา6โมงน่าจะ6:30นะครับตอนนี้เราอยู่ที่แหลมตาชีจังหวัดปัตตานี และนี่คือสุดแหลมตาชี ของจังหวัดปัตตานีครับ รูปูเต็มไปหมดเลยครับ รูปูมีปูเต็มไปหมด ตัวเด็กมันขึ้นมา ฝูงแพะฝูงแกะครับ แน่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  สวัสดีครับวันนี้วันที่อะไร
16
วันนี้วันที่16เดือนธันวาคม2562นะครับ เวลา
12:40
เที่ยง 40นะครับตอนนี้เราอยู่ที่สายบุรีเรามาถึงสายบุรีสักพักแล้วแต่หายไปเพราะว่า แบตกล้องหมด <laughs> แบตทุกอย่างหมดเมื่อกี้สถานการณ์มันมั่วไปหมดเลยครับทุกอย่างหมดแบตโทรศัพท์หมดอะไรอะไรก็ติดต่อไม่ได้ฝนก็ตก เมื่อกี้เราไปหาดวาสุกรี ไม่ได้ถ่ายไว้แบตหมดแล้วก็ ตอนนี้มาอยู่ที่ บ้านของเพื่อน เพื่อนชื่อดาวนะเป็นเพื่อนของซิง อยู่กลุ่มเดียวกัน แล้ว ได้มาชาร์จ แบตกล้องแบตโทรศัพท์ แล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเดี๋ยวเพื่อนพาไปหาร้าน ที่หาอะไรกินกัน ตอนนี้ละหมาดอยู่ แป๊บเดียว สายบุรี คือสวรรค์ของเราครับ เขาแสดงความรักโดยการกอด ครับ เดี๋ยวลืมเล่าเรื่องตอนเช้า ตอนเช้าเราออกจาก อะไรวะแหลมตาชี ตอนประมาณ7 โมงนะมะไม่ถึงนะ6 โมงวะ7 ป่ะ17ว่านะ
7 ว่าง
ประมาณ7 โมงเช้า7 โมงกว่าๆเราก็ขับออกมาที่ตลาดที่เทศบาลเมืองยะริงอ่ะไอ้ที่เราไปแวะกันตอนก่อนเข้าไปในนู้น แวะซื้อข้าวยำแล้วก็ไปแวะที่ปั๊มล้างหน้าแปรงฟันกัน และชิมข้าวยำ อร่อยมากผมว่าอร่อยเลย10 บาท เยอะ มันมีในข้าวยำไม่ได้ถ่ายไว้ มันมี อะไรวะ มีถั่วฝักยาวสับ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 แล้วก็ มี อะไรวะ
เส้นหมี่
เส้นหมี่ผัดแล้วก็ถั่วงอกแล้วก็แครอทซอย แล้วก็ อะไรเลยวะติดไส้เนี่ย มันมีม่วงกันเนาะ มีมะม่วงซอยแล้วก็ มันมีเลยนี่ มีพริกมีพวกพริกซอยด้วยแล้วก็มีน้ำบูดูนะ น้ำบูดูให้ราดแล้วก็มีข้าวที่ทำสีด้วยน่าจะไปเป็นดอกอัญชัน แล้วก็คลุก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 แล้วก็มีปลาป่น คั่วกับมะพร้าวคั่ว อันนี้ผมชอบมากสองอย่างนี้เอามาคลุกคลุกกันแล้วก็เปิดมือกิน10 บาท อิ่ม อร่อยรสชาติดีแต่ออกเค็มไปนิดนึงแต่อร่อย นั่นแหละแล้วก็เราขับมาสายบุรี ระหว่างทางยิ่งมาช่วงนี้มันจะไปนราธิวาสไปตากใบแล้วมันจะมีด่านตรวจที่เข้มขึ้น เข้มงวดขึ้นมีการแวะจอด ตรวจใต้เบาะรถอะไรต่างๆด้วย แล้วก็พอมาถึงสายบุรีก็ไปแวะ ที่ร้านอะไรวะโอสกูลคาเฟ่ มันเป็น ร้านชิวๆแล้วก็แวะซื้อ กินน้ำชา กินชาร้อนแล้วก็ โรตีกันโรตีน้ำแกงโรตีมาตะปะเอ้ยโรตีน้ำแกงกับโรตีกล้วยอร่อยดีแต่เลี่ยนไป อันนี้ <laughs> นี่ดาวนะครับ เพื่อนเรา <laughs> เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันครับ ไป ปิดเหรอ ปิดเหรอ ฝนตกอีกแล้ว นี่เซเว่น ช่วยชีวิตเรา ยอด มันมีอะไรกิน นี่คืออะไร ฮะ ฮะ ไปวะ ลาปะแต่ในแล้วไหมเออ ลาปะดออยู่แล้วยัง ลาปะอยู่แล้ว ดีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรวะซุปปะตรงอะไรวะ ซุปปะ
ไม่รู้อ่ะลาปาดอกว่า
เอามัน <laughs> อันไหน เอาเลย เอาเลยเอาเลย นี่สวย ไม่มี อ๋อโอเค ขอบคุณครับ โอเค ไม่มีครับอดกินไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อกันรถ <coughs> เดี๋ยวไปซื้อข้าวหมกต่อครับ ตุปะสูตรงกันมันตุปะสูตรงกันมันเป็นหมึกแล้วยัดไส้ด้วยข้าวเหนียว แต่มันเป็นของหวานนะ ผมว่ามันต้องอร่อยแล้วครับเพราะว่าเห็นดาวว่าก็อร่อย อยากลองชิมดูแต่มันหมดแล้วมันไม่เขาไม่ได้ทำ หมึกมันตัวเล็ก เดี๋ยววันหลังค่อยมาชิมครับ เดี๋ยวไปชิมอันนี้ก่อนได้มา2อย่างแล้วเดี๋ยวไปซื้อข้าวหมก วังพิพิธภักดีนั่นแน่ อยู่ใกล้กับหอนาฬิกาครับ ไม่ค่อยร้อนเลยครับไม่ร้อนจริงๆ
เป็นอะไร
ถึงครับ อันนี้เรามีอะไรนะ
รอเยอะ
รอยเยาะ รอยเยาะอันนี้คือรอยเยาะมันเป็นอะไรวะ มันเป็นกุ้ง มีกุ้งอย่างเดียว
กุ้งทอด กุ้งทอดแล้วก็อะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นกุ้งชุบแป้งทอดอย่างเดียว
ใช่แล้วก็ขนม
แล้วก็อันนี้ ลูกชิ้น
เต้าหู้
เอาเต้าหู้วะ เต้าหู้แล้วก็แตงกวา แล้วก็อันนี้ถั่วเอ้ยถั่วงอกอันนี้เส้นแค่นี้ครับ แล้วก็มี น้ำจิ้มแบบนี้ มันมีถั่วไหม น้ำจิ้มถั่ว
จากถั่ว
นี่ต้องราดหมดนี่เลย
แล้วก็อันนี้น้ำจิ้ม
ใช่มันต้องราดหมดเลย
อันนี้เป็นน้ำเปรี้ยวๆน้ำส้ม
น้ำส้ม
<laughs> น้ำส้ม
น้ำเปรี้ยว
แล้วก็อันนี้อะไรนะดาว อันนี้อะไร
สเต็กไก่
ไม่อันเนี้ย
ข้าวไง
มาเด้อ
ข้าวปั้น
อันนี้มันมีชื่อเรียกนี้ไหมว่ามันไหม
เขาเรียก
สเต็กเลย
เขาเรียกแบบนั้นแหละสเต็กไก่
อันนี้เป็นสเต็กไก่แล้วก็อันนี้เป็นข้าว ตัดเป็นสี่เหลี่ยมครับ นี่น้ำเดียวไหมวะน้ำกับอันนี้คนละน้ำกันนะ
ไม่ไม่
ไม่
คนละ
คนละน้ำกัน
คนละ
เดี๋ยวมาชิมรสชาตินะครับอันนี้เหมือนกันนี่คือรอเยาะเหมือนกัน
ราดแล้วนะครับ
ราดแล้ว
อันนี้
เขาบอกว่าต้องราดหมดเลยนะครับ
โอ้โห
ใช่ต้องราดหมดเลย
เข้มข้นจังวะ
ใช่ อิ่ม
มีไข่ด้วย
ไข่ต้ม
ของกูมันใส่ไข่อะไรวะ
เฮ้ยบ่มีเลย
เออ
เออ
ไข่ต้ม
เดี๋ยวด้านหลังนะ
นี่น่ากินเนาะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะครับ <coughs> เช้าแล้ว
เดี๋ยวว่าเกิด สู้กับสู้
นี่
มาเปลี่ยนนะการเนาะ
ชิมเลย
มาเก็ตละ
นี่ ลองชิมเลย อันนี้ยังไม่ใส่น้ำส้มนะ
ทำไมดูน่าอร่อยจัง
กินด้วยกันนะ
กินไหม
เอากินก่อนเลยเดี๋ยว
กินเลย
เอาเลยเอาเลย กินได้
กินเลย
นี่
อือหือ
อืม รีวิวค่ะรีวิว
ใหญ่ไปใหญ่ไป
ลองดูดิ
มีไอจีไหม
มี
มี
ชื่ออะไร
BAT
B A T
อะไรนะ underscore
underscore
KSD
ฮะ
KSD
K S C
D D D
K S C D อันเนี้ยเหรอ
KSD มันเป็น เราติดตามกันเหรอ
ไม่
อ๋ออย่าไปฟอนนะ
ทำไมหน้าไม่เหมือนอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเลย
คนละคนเลยเหรอ
มาครับผม
เอา
ดูเพื่อนกินอ่ะถ่ายตอนอ้าปากด้วย รสชาติเป็นไงคะคุณจากกี้
เป็นไงครับเป็นไงครับ
คุณจากกี้คะ
มันเปิด
บอกรสชาติสิ
มันเปิด
บอกไม่ถูกครับ
เป็นไง หวานนะ หวานไหม
บอกไม่ถูกนี่
จริงไง
คุณจิ้มหวะ
เอาดาวดาวเหลาดาวเหลา
อืม
กินนะ
กินเลย
โอเค
นู่นอืม ทำไมรสชาติเป็นยังไง
บอกไม่ถูกไม่รู้ อะไรเรียกว่าบ้านเราที่เขาเรียก
อ้ายมันนางมั่วนะ
ไม่ใช่
ไม่แต่มันมีเกี้ยวมีอะไรกันนะมีเกี้ยวมีเส้นมีเกี๊ยบมีเกี๊ยบมันมีเส้นมี
เออไอ้ด้วยเขาเรียกอะไรเลย
นั่นไงเดี๋ยวน้ำแดงๆของเรา
มัน
นั่นไง
ไอ้เรียกกับเพื่อ
ไม่รู้เยอะเลยเดี๋ยว มาจากนี่ผมมาอิทธิพลนะครับมาจากนี่
โอ้โห คำใหญ่เลยนะครับ
นี่ไปมา
ไอสูงถามว่าจะกลับเมื่อไหร่
กินแล้วนะครับ
ทำไมหน้าตาแปลกจัง รสชาติเป็นไง
บอกไม่ถูก
เดี๋ยว รสชาติออกหวานๆเนาะ ออกหวานๆแต่ไม่หวานจัดผมว่า กลมๆอยู่ แล้วก็ ถั่วเข้มข้นดีแล้วก็เอาพอกินกับไอ้กุ้งทอดมันหอมหอมหอมกุ้งขึ้นมา
กรอบกรอบครับกรอบ
แต่วันนี้ไม่กรอบแล้ว
เพราะว่าราดน้ำไปแล้ว
<laughs> เออนะ แล้วก็เอาผักมาตัดเลี่ยนน่าจะตัดเลี่ยน อร่อยดีครับแต่เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มเอ้ยน้ำส้มลงไปมันก็น่าจะ
โอเคขึ้น
พอดีกว่านี้อันนี้มันถ้ากินหลายคำมันน่าจะเลี่ยนครับเพราะมันออกหวานหวาน อร่อยดีครับ อร่อย ผมไม่บอกราคา นี่ราคา25 บาท เยอะมาก
มีราคา10 บาทด้วยนะแต่ว่าเห็นบอกว่าเยอะกว่านี้อีก
อีกร้านหนึ่ง
ปิด
แต่ว่าร้านปิดนะครับ
ไม่ถึงขนาดเขา
อันนี้ผมก็กินที่หาดใหญ่40 บาทน้อยน้อยกว่านี้แต่มันก็ไม่ใช่รสชาตินี้ไม่ค่อยอร่อยผมว่าที่หาดใหญ่ อันนี้อร่อยดีครับ25 บาท ถูกเยอะ สดชื่น อันนี้อีกเมนูนะครับ อะไรนะดาว
สเต็ก
สเต็กไก่
มานะ
ผมคิดว่ามาเป็นก้อนมาเป็นนู้น
อะไรอ่ะ
สเต็ก
ไม่ใช่อันนี้หมูสเต๊ะเอ้อันนู้นสเต็กอันนี้สเต๊ะ มันซะเอต่อต่อ
สเต็กสเต็ก
เลเจ็ดแล้วก็สะอาดนะสเต๊ะอันนู้นสเต็กนะ
สเต็กบาร์บี
ฮาเย่
อ๋อเหรอมัวแหละกูไม่รู้เรื่องเลย
สเต็กไฮเย่
แปลว่า
สเต็กไก่
อาเย่แปลว่าไก่อะ
อืม ทานแล้วนะคะเออ
น้ำคล้ายๆกันเลยนะ นั่นไง
แต่อันนี้อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
อืม อิ่มแน่นอน
ผมอยากลองชิมอันนี้ข้าวนี่
ได้ไหม
ได้เลยผมอ่ะมันมีอันนี้ใช่ไหม
ไม่ต้อง
ไอ้นั่นไม่ต้องใส่ก็ได้
โอเค
ถ้าใส่แล้วมันจะเปรี้ยวไม่เอา
เอาเร็วเลย
กินเลย เป็นไงคะ
โอเค ตั้ง
ดมทุกอย่าง
เมื่อน้ำข้าวมัน
จริงอะ
อืม
น้ำข้าวมันบานอนเนี่ยเผ็ดๆนะ
ไม่เผ็ด
ไม่เบ็ดแต่ว่าเมื่อน้ำข้าวมันดุม
เร็ววะ
ฮะ
มัน
ไหนวะ
คนละแบบกับน้ำนี่จริงอะ
น้ำข้าวมันนะ คล้ายๆ อืม
ไม่คล้าย
เอาลองนึก
เอาก่อนเลย
นี่
ดาวชิมก่อนเลย
เอาเลย
ทำไมต้องเดาอ่ะ
เอาลองดู
ทำไมต้องเดาอ่ะ
เอาเลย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 
ถึงคิวคุณแล้ว
เฮ้ยนี่อันนี้ผลไม้เออเอามาทำกัน
นี่ เป็นคนไม่ค่อยชอบ
นั่นแน่ <laughs> สนใจสนใจ เอาไป มันเป็นข้าวเฉยๆ
อืม
เอาไก่หนึ่งไม้ด้วยเลยกินกับไก่ โอเค เอาเลย รสชาติเป็นไง
เดี๋ยวเคี้ยวก่อน
<laughs> เขาเข้ามาเยอะจัง
ข้าวก็จืดๆพอกินกับน้ำจิ้มแล้วก็หวาน
อืม
อร่อยไก่อร่อย
อืม
อร่อย
นี่แน่แน่เอาไป
ชิมเก้าก่อน
อืม เดี๋ยว
เป็นไง จืดๆไหมข้าว
อืม
เรากินกับน้ำจิ้มแล้วมันหวานดี
ข้าวจืดนี่
ข้าวเหนียวอ่ะข้าวจับปกติข้าวเหนียว
ข้าวเปล่า
จริงอ่ะ
ข้าวเปล่าเลย
ให้มันเปียกๆเป็นก้อนได้นะ
แค่เอามา อะไรอะแค่เอามาแบบ
เหมือน เหมือนหุงข้าวใส่ถาดนะถึงกับตักมันมา
ปั้น
นั่นเลยเห็นมันไม่รวนเป็นเม็ดวะ โอ้เปียก
โอ้
เขาทำยังไง
ไกลไกลไกล
โรยโรยโรยเคยโรย
อืม
ไป
ถึงคิว
นี่
จิ้มน้ำเยอะๆว่าผมว่าข้าว
เดี๋ยวผมอยากชิมแบบธรรมดาวะแบบไม่จิ้มน้ำกันเลย
อืม
จืดนี่เจียวผมเออ
จริงอ่ะ แล้วลองก่อนลองก่อน
ให้เขาลอง
เจ๋งมาก
ใส่เยอะๆเลย
กินนะ
ดีกว่ากินข้าวเปล่าครับ
เออ น้ำมันมีรสชาติไม่เหมือนอันนี้
อืมไม่เหมือน
มัน มีอะไรแปลกๆมาวะ มันมีเครื่องเทศนะ
ขิงไง
ขิงเหรอเออมันมีกลิ่นขิงมันมีกลิ่นขิงรสชาติของขิงขึ้นมาเออ
มันกินไม่รู้สึกเหรอ
นึกไม่ออกว่ามันคืออะไร ขิง
ขิง
เออ น่าจะ แล้วก็มัน ละเอียดกว่าน้ำของอีกอันหนึ่ง ของอะไรเยอะ เนี่ยกินไก่
อร่อย
ร่อยจังหู้
เอออร่อย ไก่มัน เขาหมักอะไรขมิ้นเหรอ
พริกไทยดำไหมอะ
มันเหรอ
กับขมิ้น
มันไหนนั่นแหละ เออ
เรามาดูคนนี้กัดกันบ้าง อืม
ไปทางนู้น กินเลย
ข้าว ข้าวมันก็ข้าวปกตินี่
เหมือนข้าวที่เรากินอะ
เออไม่มีรสชาติอะไรเลย ต้องจิ้มน้ำจิ้ม แต่ผมว่าข้าวนี้น่าจะเหลือนะ
เพราะว่าอิ่มครับตอนนี้
เออ โอเคครับเดี๋ยว มาลองกินอันเองหว่า
เฮ้ยดับแล้ว
เออ ผัดกับแกงมา
เออ
อันนี้ครับอันนี้ครับ
ลาต่อไปนะครับเราจะเชือดคอแล้วย่าง
ชิมโดยฟาราดาวใครฟริดดาว ฟริดดาว
ไม่มีใครอ่านชื่อถูกเลย
ฟริดดาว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  เอ้ย อันนี้เรามาชิมอันนี้มันเป็น ข้าวเหนียวหน้า อีเชี่ย หน้า ปลา ย่างไว้ ปลาผัดกับเครื่องแกงน่าจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
อะไร
ปูโลซามา
ฮะ
ปูโลซามา
โปโลซามามันคือ
ข้าวเหนียว
แล้วก็อันนี้อะไร
ซามาภาษาไทยอะไรอะ ไม่รู้อะ
ปลาบด
ไม่ใช่ อร่อยอันนี้
โปโลซามาใช่
ใช่ปูโลซามา
ชอบอ่ะเมื่อกี้ชอบอ่ะ
ฮะ
อ๋อไม่ อ๋อ
อะไร
มันไง
เดือเดือ
เมียวมาตักพี่ดาวไปแล้ว
มัน
ร้อย
โอ้
ร้อยครับร้อย
แล้วมันต้องกินตอนเช้าเช้าร้อนร้อน
มันนี่ซื้อมาตอนเช้า
เออปุ่มกินกับจ่ารอนร้อยเลย
เออ มาผมยิ้มเลยผมยิ้มเลยซื้อมาครับ
อร่อยอันนี้
โดน
กี่บาทนะ
5 บาท
5 บาท
5 บาทเนี่ย
แถวบ้านเราขาย3 บาท
เอาจริงเหรอ หวานโนโตะอย่างนี้ตัวหวานเลย อร่อยมากครับ รสชาติเหมือนนะ ร้านนี้มันไม่ได้นุ่มแต่เป็นนุ่มมันเคยมีนะ
นุ่มปงๆอ่ะนะ
เออไม่
เออไม่รู้อะไร
เออ หวานหวานเหลาแต่ว่ามันออกหวานหวาน
เลือกกับเลือก
เออมันออก
เบาหวานขึ้น
เออ มันออกหวานหวาน ข้าวเหนียวนุ่มดีครับ พอดีเลยผมว่า หอม หอมปลา
ไอ้แดงๆอะไรด้วยเหรอ
หอมเครื่องเทศ ที่แดงนี่ไม่รู้ทำจาก
ก็ ข้าวเหนียวสีแดงไง
เขาใส่อะไรอะครับ
นะเขาใส่อะไร
สีแดงอะ
ที่ประมาณ
ไม่รู้ไม่เคยดู
อร่อยมากผมเพิ่งเคยกินหอมหวาน หอมเนื้อปลา หอมเครื่องเทศ
หอมทุกอย่าง
ขอบคุณครับ ดีครับเดี๋ยวเราจะไป น้ำตกทรายขาวกันต่อนะครับ ไม่รู้จะขึ้นเขาได้ไหม แต่เราจะไปให้ได้ครับเพราะตอนนี้
เหมือนต้องรายงานสถานการณ์
ตอนก่อน
<laughs> ผมพูดอะไร
ตอนไปหัวรุ่งน่ากลัวเกินเดี๋ยวตอนนี้ไปดูว่าน่าจะไป แล้วขึ้นไปได้ไหม
ออกมาดิ
ถ้าฝนไม่ตก
ไม่คุณอยู่ด้านนั้น
น่าจะ ขึ้นไปเล่นน้ำได้ครับ ตอนนี้ไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่
แล้วก็
ออกจากบ้านเมื่อตอน4 ทุ่ม
มืด
ของเมื่อคืนวัน
ก็มึงหันฝั่งมูเซ่
อยากอาบน้ำมากแล้วครับตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยเป็น
เจอกันครับ